สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ในข้อ 16 นะคะ เขากำหนดรูปสามเหลี่ยมนะคะ มีความยาวเป็น 3 5 แล้วก็ a เซนติเมตร บอกว่าถ้า a เป็นจำนวนเต็มแล้วเนี่ย จะมีรูปสามเหลี่ยมที่เป็นไปได้ทั้งหมดกี่รูป นั่นคือสิ่งที่เราต้องหาก็คือว่า a ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ย a เป็นไปได้ทั้งหมดกี่ค่านั่นเองนะคะ โดยอาศัยความรู้ว่าในรูปสามเหลี่ยมใดๆนะคะ ผลรวมของด้านสองด้าน จะต้อง มีความยาวมากกว่า นะคะ ด้านที่เหลือ จากตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้เกิดกรณีที่เป็นไปได้เนี่ย 3 กรณีค่ะ ก็คือว่า ถ้าเกิด3บวก5นะคะ ความยาวของ2ด้านนำมาบวกกัน แล้วมากกว่าด้านที่เหลือคือ a นะคะ แล้วกรณี a ที่เราจะพิจารณาก็คือ a ตัวนี้ต้องน้อยกว่า8ค่ะ แต่ถ้าเกิดกรณีที่2นะคะ ก็คือ3บวก a มากกว่า5นะคะ แล้วค่าของ a ของเราก็คือต้องมากกว่า2นะคะ กรณีสุดท้ายนะคะว่าถ้าเกิด5บวก a ของเรานะคะ มากกว่า3แล้วนะคะ a ของเราตัวนี้ก็ต้องมากกว่าลบ2นะคะ พิจารณาจากทั้ง3กรณีเนี่ยก็เลยทำให้เราสรุปได้ว่านะคะ ค่า a ของเราเนี่ยมันต้องน้อยกว่า8นะคะ แต่ตรงนี้ a มากกว่า2กับ a มากกว่าลบ2เพราะฉะนั้นกรณีที่ ใช้ได้ก็คือ a ต้องมากกว่า2ค่ะ นั่นแปลว่าเป็นไงคะ a ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะ ที่อยู่ระหว่าง2กับ8ก็คือ3 a เป็น3ได้4แล้วก็5 6แล้วก็7ค่ะ เพราะฉะนั้น a เป็นได้ทั้งหมด5ค่า ก็เลยส่งผลให้ว่ารูปสามเหลี่ยมที่เป็นไปได้นะคะ มันก็จะมีทั้งหมด5รูปค่ะ ก็ตอบนะคะ 5รูปค่ะ